ต่อไปก็เป็นเพลงในซิงเกิลของแมนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นไม่กี่ครั้ง ที่แมนได้มีโอกาสร้องนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดใครพอที่จะฟังแล้วร้องได้คือช่วยร้องด้วยแล้วกันนะครับ ฝากด้วยแล้วกัน ขอบคุณมากครับ มาไปด้วยกัน ว่าฉันไม่ได้คิดว่าเธอทำผิด ฉันไม่ได้คิดว่าเธอนั้นไม่ดีตรงไหน แต่ชีวิตที่เราเลือกเป็นเส้นทางที่เราเลือกเดินมันคงทำเราลงไปกันไม่ไหวฉันไม่ได้หวังให้เธอต้องทน ฉันไม่ได้ขอให้เธอนั้นไม่เดินจากไป เมื่อเธอจะจากให้เธอเลือก มันก็คงดีกว่าว่าฉันจะดึงตัวเธอเอาไว้ ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้าหรือไม่ได้เสียใจ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งหรือทำใจได้ แต่ถ้าเรานั้นรักใครหมดหัวใจเราคงจะต้องยอมเจ็บเพื่อให้เขาสุขใช่ไหมและถ้าเรานั้นรักใครแต่รู้ดีว่าเรานั้นดูแลไม่ได้ และปล่อยเขาไป ฉันพยายามทำทุกๆอย่าง ฉันพยายามให้เรานั้นไปด้วยกันให้ไหว แต่ชีวิตที่เราเลือกเป็นเส้นทางที่เราเลือกเดินมันพาเรามาถึงวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้าหรือไม่ได้เสียใจ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งหรือทำใจได้ มาด้วยกันเร็วแต่ถ้าเรานั้นรักใครหมดหัวใจเราคงจะต้องยอมเจ็บเพื่อให้เขาสุขใช่ไหมและถ้าเรานั้นรักใครแต่รู ดีว่าเรานั้นดูแลไม่ได้ เจ็บเองใช่ไหม ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้า ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งว่าทำใจได้ ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้าและไม่ได้เสียใจ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็ง แต่ถ้าเรานั้นรักใครหมดหัวใจเราคงจะต้องยอมเจ็บเพื่อให้เขาสุขใช่ไหมและถ้าเรานั้นรักใครแต่รู้ดีว่าเรานั้นดูแลไม่ได้ ก็ทำได้เพียงแค่รักเธอหมดหัวใจและทำได้แค่ยอมเจ็บยอมให้เธอจากไป รักเธอและรู้ตัวอยู่ว่า ก็คงต้องยอมเจ็บและปล่อยเธอไป เฮ้ยเฮ้ย นี่ใช้ได้ทั้งปีเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยฟังเพลงแม็คนะครับ ขอบคุณนะครับ ให้ลากไปเลยเหรอ ใจเย็นๆสิ ในหลวงนะไม่เอาไม่เอา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับ ขอบคุณมากครับ เพลงแม็คสังเกตนะครับว่าเพลงนี้มันค่อนข้างจะมีเนื้อหาที่ มันหลากหลายมากทั้งเศร้าทั้งมองโลกที่อยากจะให้เขาได้ดี
ค่ะ
มองในเรื่องของ อนาคตของที่ดีอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ค่ะ
ก็คือว่า มันเศร้าก็จริงแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันก็อยากจะให้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับในการฟังเพลงนี้จริงๆเลยครับผม ค่ะโอเคครับต่อไปเป็นเพลงของน้องสาวของผมนะครับ